สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม The Legend of Neverland กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวว่า ตอนนี้ตัวเกมนั้นเปิด Closed Beta ในส่วนของ Store ไทยเรียบร้อยนะครับ เพียงแต่ว่าภาษาเนี่ยยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่แค่นั้นเอง ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็รีบๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวโควต้าจะเต็มนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ในส่วนของตัวเกมก็จะเป็นแนว MMO นะครับ ภาพเกมต้องบอกว่าสวยน่าเล่นทีเดียวนะครับ สไตล์ภาพตัวเกมเนี่ยจะคล้ายๆกับ Genshin Impact นะครับ แต่ว่าระบบเนี่ยมันจะคนละแบบกันนะครับ ตัวเกมนี้ก็ถือว่ามีระบบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองรอดูบรรยากาศกันละกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะฮะนี่เข้ามาแล้วครับนี่บรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือตัวละครของผมนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงและก็สัตว์ขี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ มุมกล้องก็ถือว่าอิสระทีเดียวนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมก็สามารถที่จะทำการซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อันนี้คือซูมเข้านะแล้วก็ซูมออกมานะครับ ระยะไกลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของ setting นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดตรงขีด3ขีดตรงนี้นะครับ setting จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอานะครับว่าเราจะปรับ setting อะไรแบบไหนยังไงนะครับ กราฟิกก็ตามนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมนะครับผมปรับแบบว่าสูงสุดเรียบร้อยนะครับ ตามนี้ส่วนภาษาก็จะมีเนี่ยฮะมีภาษาอินโดนีเซีย ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาจีนนั่นเองนะครับผมส่วนเสียงก็ปรับเอานะครับ ส่วนอื่นก็ลองเข้ามาดูกันนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมระบบตัวเกมเนี่ยยังเปิดไม่หมดเลยนะ ผมเล่นมาถึงเลเวล 45 แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ตัวเกมมันก็จะมี quest ครับให้เรากดรับตรงนี้เห็นไหมฮะก็กดรับเลยนะครับอ่ะนี่ครับมันจะ warp ไปยัง quest นั้นๆนะครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับ การต่อสู้ก็จะมีแบบ auto อยู่นะฮะนี่อ่ะโอเคครับนี่ฮะให้มันต่อสู้เลยนะครับ ระบบ auto อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาตอนแรกมันจะมีให้เราเลือกในส่วนของสายอาชีพอยู่นะครับ แต่ว่าคือผมเอาให้ดูไม่ได้ละเนื่องจากว่าผม ทำการแบบกดเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ เลือกตัวละครเล่นมาแล้วอะนะฮะถ้ามีเซิร์ฟเวอร์ให้เปลี่ยนจะดีมากนะครับ มันจะได้แบบทำตัวละครให้ดูใหม่ได้เนาะนะครับนี่ฮะระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับใช้ skill อะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมนี่ เชิบเชิบเชิบนี่ครับ เรียบร้อยครับผมอ่ะกดไปนะครับ ส่ง quest นี่ ปึ๊บเรียบร้อยครับส่ง quest แล้วเอามาดูตรงนี้หน่อยนะฮะบรรยากาศนี่ครับ เวลามีหญ้ามีอะไรแล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะเห็นไหม เราดูแล้วสไตล์ตัวเกมมันจะคล้ายๆกับภาพของตัวเกม Genshin Impact นะครับนี่ประมาณนี้แต่ว่าระบบก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ เนาะประมาณนี้ฮะเห็นไหม ปึ๊บนี่ซูมเข้ามาดูหน่อยดูครับบรรยากาศนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ รอเกมมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เปิด Open Beta เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปทำ quest เหมือนเดิมครับ นี่ คุยไปเลยนี่ครับ จัดการกับ monster ไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ ตัวเกมก็จะมีให้เราลง dungeon ไปเจอบอสแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าชวนเพื่อนนะครับ ไปแบบเป็นปาร์ตี้แล้วก็ไปจัดการกับบอสอะไรเงี้ยนะครับ เก็บเลเวลกันนะครับผม นี่ ตัวนี้ผมว่าแบบมันเก็บได้ค่อนข้างไวนะ เวลาที่แบบจัดการกับพวก monster พวกนี้นะครับ มันเป็น skill หมู่ทีเดียวเวลามันใช้อ่ะ นี่ แต่มีคนมาแบบ มาแย่งด้วยนะฮะ มันก็เลยแบบเก็บช้านิดนึงนะตอนนี้นะ นี่ครับอ่าฮะเป็นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีฮิวตัวเองด้วยนะ เวลาฮิวทีฮิวค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวส่ง quest อันนี้ก่อนนะฮะ เรียบร้อยอ่ะกดวิ่งไปส่ง ของก็ถือว่า drop ค่อนข้างดีนะครับนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วง closed beta หรือเปล่านะฮะlevel up อีกแล้วนะครับ นี่โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูกันหน่อยนะครับ กดขยายเข้ามานะครับ เมนูเริ่มจากด้านขวาก่อนเนาะนะครับ กดเข้ามาดูตรงนี้ฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตัวละครของเรานะครับ ก็จะบอกนะว่าเราใส่ของอะไรไงบ้างนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูตรงกระเป๋าได้นะครับ นี่ฮะ ในกระเป๋าแล้วก็จะมีของตามนี้ครับ อันไหนที่เปิดได้ดูได้ก็ลองดูครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับของที่เรา drop มานะครับ เราสามารถที่จะมาทำการแบบส่องดูก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรก็กดส่องตรงนี้ครับผม นี่เรียบร้อยครับเป็นชุดใหม่นะครับ ก็กดใส่เลยปุ๊บนี่ครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเก่าก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีของชุดได้นะครับนี่ฮะเรากดเปลี่ยนได้นะเห็นไหม นี่ครับก็เป็นการแบบ สุ่มเปลี่ยนนะครับนี่ประมาณนี้ เห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ของเราก็เหมือนกันครับ กดสุ่มเปลี่ยนได้ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูซิว่ามันจะเป็นสีอะไรนี่ดูดิเห็นไหมฮะสีฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะฮะโอเค เรียบร้อยครับ นี่สัตว์ขี่เราเท่กว่าเดิมแล้วนะครับผม ต่อไปครับเมนูต่อไปมาดูครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ fairy นะครับ fairy เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดหาได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะทำการแบบว่าอัปเกรด fairy ของเราได้นะครับนี่ครับกดอัพเห็นไหม ค่า CP ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ การอัพเนี่ยก็จะใช้แต้มคะแนนตรงนี้นะครับในการอัพขึ้นมา นี่ปึ๊บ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 ประมาณนี้พอนะครับ CP แล้วก็ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะต่อไปนะครับมาดูอันนี้บ้างนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของการแบบ อัพนะครับแบบอันดับ fairy ขึ้นไปนะครับ ระดับให้มันสูงขึ้นนะครับ ผมเห็นไหมนี่ฮะจาก Epic เป็นซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะอัพได้แต่ว่าเราต้องมีเศษของ fairy เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับ ตัวนี้เป็นตัวในส่วนของ Spirit นะครับ ก็ เราสามารถที่จะทำการแบบ up level spirit ได้เหมือนกันนะครับ กด auto ก็ได้นะฮะนี่ครับ กดอัพเข้าไปนะครับ ตัวสปิริตเวลาที่เราอัพเนี่ยนะฮะมันจะสามารถที่จะแบบพัฒนาร่างนะครับได้ด้วยนะมันจะเปลี่ยนรูปร่างไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราได้นะครับ ต่อไปอันนี้เป็น skill นะครับ skill ก็สามารถอัพได้เช่นเดียวกันครับ ก็กดอัพเลยเห็นไหมเลือก skill แล้วก็กดอัพนะครับ ใช้แต้มในการอัพเนี่ยตรงนี้ฮะ แล้วก็ใช้เงินนิดหน่อยนะครับผมเงินมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม อันนี้ผมอัพให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่ของเรานั่นเองนะครับนี่ฮะสัตว์ขี่ที่เราได้มาตัวเกมมันแถมมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะปลดล็อกตอนที่เรา login 5 วันนะครับ ก็จะได้มานะครับตัวอื่นมันก็จะมีบอกนะว่าเราจะต้องเปิดยังไงใช้อะไรเปิดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ลองดูนะครับ อันนี้ได้จากอีเวนต์นะฮะ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของตรงนี้ครับไลฟ์นะครับ ก็จะเป็นระบบที่จะให้เราไปทำการแบบว่าขุดหาแร่ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ตัวเกมมีระบบ craft ของด้วยนะครับ ผมทำอาหารอะไรเงี้ยนะฮะนี่ครับมีระบบตกปลาด้วย แต่ว่าตกปลาจะต้องทำการแบบปลดล็อก quest หลักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันถึงจะมีนะผมไม่แน่ใจว่าตอนไหนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบสมุดนะครับ นี่เวลาที่เราไปเจอในส่วนของสัตว์ตัวไหนมานะครับ ก็กดไปนะครับ ผมนี่ฮะกดใส่เข้าไปนี่ครับปลดล็อกนะครับ สมุดตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นในส่วนของแบบชุดนะครับ ชุดแฟชั่นนะครับ ผมตามนี้ฮะเรามีชุดอะไรใส่แล้วก็มาใส่ได้นะครับ ผมก็สามารถดูได้ว่าเรามีอะไรบ้างแล้วนะตอนนี้นะครับ เปลี่ยนอาวุธนะครับ เปลี่ยนนี่ฮะรูปแบบเห็นไหมประมาณนี้แหละนะครับ ผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นระบบกิลนะครับ ระบบกิลก็สามารถกด apply all ได้เลยครับสมัครอยู่กิลใครก็แล้วแต่นะครับ ลองดูนะครับผม อันนี้ยังเป็นโค้ด beta อยู่ก็สมัครไปเถอะนะครับ ต่อมาระบบเพื่อนครับ ระบบเพื่อนก็ถ้าเกิดเรามีเพื่อนแล้วก็ทำการ add เพื่อนได้นะครับนี่ฮะ add ได้นะครับหรือว่าจะบล็อกหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นระบบ rank นะครับranking นะครับ ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ ตัวผมไม่ติดอันดับเลยนะครับ เพราะว่าค่า CP น้อยมากๆนะครับ ต่อมามาดูด้านซ้ายของจอบ้านนะครับ อันนี้ กดเข้ามาดูครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบแผนที่นะครับผม แผนที่ให้เราดูนะครับ เราสามารถกดที่จะแบบให้มันวิ่งไปได้นะฮะ มันก็วิ่งไปแล้วแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับ กดเข้ามาก็จะเป็นแผนที่เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ว่าจะให้เราไปขุดหาอะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขยายดูแผนที่ได้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นระบบ quest ครับ ก็กดรับ quest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยภารกิจอะไรที่เราทำมาแล้วอ่ะนะครับ ก็กดรับไปเลยนะครับ แล้วก็กดรับของรางวัลจากด้านล่างตรงนี้ได้นะครับผมนี่เห็นไหม ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับตัวเกม คือเล่นง่ายนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแบบ dungeon อะไรเงี้ยให้เราลงไปต่อสู้นะครับ สามารถที่จะแบบเพิ่มเลเวลได้นะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็จะได้ชุดที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นไหมนี่ฮะลองเข้าไปสู้เลยแล้วกันนะ มาลองดูครับ ก็กดแบบว่าทำการแบบ auto หาทีมเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะรอให้มันหาทีมให้นะครับ เนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับ หรือว่าเราจะทำการกด create team ก็ได้นะครับผมมันก็จะพาเรา เนี่ยกดเข้ามาหน้านี้นะครับเห็นไหมฮะกด create แบบนี้ก็ได้ครับ ชึบชึบชึบไปสู้ได้เลยปะนี่ครับ กดไปสู้ได้เลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็กด auto ไว้นะครับ ผมเรียบร้อย นี่ให้มันเข้ามาต่อสู้นะครับผม ลองดูบรรยากาศการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับนี่ฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจัดการกับ monster ไปเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ได้ของอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่มาแค่3คนนะเนี่ย ก็ถือว่าง่ายๆครับ monster ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผม มีระยะเวลาบอกอยู่นะครับ เวลาที่เราเข้ามาต่อสู้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนสู้กับบอสเลยก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้บอสมาแล้วครับ เรียบร้อยครับกำลังสู้กับบอสอยู่นี่บอสเลเวล30เลยนะครับ แต่ว่าก็เราก็สู้ได้นะฮะ นี่ครับ ชึบชึบชึบดูนี้เวลาแบบบอสตายแล้วเราจะได้อะไรบ้าง โอเค เรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าของเนี่ยที่เราได้มีอะไรบ้างนะครับ เรียบร้อย โอเคนี่ครับได้อันนี้ กดเรียบร้อยออกเลยครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือเป็นระบบให้เราเข้าไปต่อสู้นะครับ ชวนเพื่อนเข้าไปแบบเป็นปาร์ตี้อะไรได้นะครับ ก็ของที่เราได้มาก็กดเข้ามาดูในกระเป๋านะครับนี่ฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับ กดขยายดู นี่โอ้ของดีกว่าเดิม กดใส่ไปดิเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็ลองดูกันนะครับ แล้วก็ต่อมามาดูหน่อยซิมีอะไรอีก อันนี้ก็เป็นระบบอีกอันนึงนะครับ ที่จะให้เรามาแบบไปเก็บ EXP นะครับ เพื่อที่จะให้เลเวลเรามันสูงขึ้นนะครับ มีเป็น wave นะครับผมก็ยิ่งสูงก็ยิ่งยากนะครับ ตามนี้นะจ๊ะโอเค ต่อไปมีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นระบบการแบบว่าจัดการกับบอสนะครับ เห็นไหมมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับ ที่บอสจะเกิดนะครับ ก็ดูดิของที่มันจะ drop นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็กด go ไปเลยนะครับ อันอื่นมันยังล็อกอยู่นะครับ ก็น่าจะปลดล็อกตามระดับแบบ เลเวลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็น arena ครับ เราเลือกได้ว่าเราจะไปสู้กับใครนะครับ ผมอันนี้ผมลองสู้แล้วผมสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ยังดีกว่านะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest เหมือนกันนะครับเนี่ยกด go ไปเลยนะครับ ให้มันพาไปทำ quest นะจ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ผมไม่รู้นะครับส่วนอันนี้ก็ แบบให้เราแบบว่าเข้าไปทำแบบเป็นภารกิจเหมือนกันนะครับกดโกไปมันก็จะแบบว่าไปต่อสู้เป็นภารกิจไปนะครับดูดิได้ EXP ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับผม กดทีมได้นะครับชวนเพื่อนเข้าไปต่อสู้ได้นะจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรแหละนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับนี่กดเข้ามาดูครับอีเวนต์มีของแจกเราก็ลองกดดูนะฮะแล้วก็กดรับของไปแค่นั้นเองนะครับนี่ฮะ นี่ให้มันสู้ไป ระบบการต่อสู้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับระบบการเล่นต่างๆนะครับก็ลองศึกษาลองเล่นกันดูนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีตรงนี้ฮะกดเข้ามาดูครับจะเป็นในส่วนของระบบกาชาครับให้เราสุ่มหาแบบพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสุ่มหาแบบตัวสปิริตอะไรเงี้ยนะครับ นะเนี่ยผมลองสุ่มดูนะฮะปึ๊บมาเลยครับ ดูดีว่าจะได้อะไรนี่ครับเรียบร้อยมันเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับประมาณนั้นโอ้ เป็นการ์ดอย่างนี้ด้วยนะ เรียบร้อยครับผมสุ่มอันนี้บ้างครับจัดไปอันนี้น่าจะได้ดีนะครับใช้เพชรในการสุ่ม อ้าวไม่ได้นี่หว่าโอ้ผมไม่มีเพชร จบเลยนะฮะเนี่ยถ้าเกิดจะแบบจะเปิดนะครับต้องเปิดจากตรงนี้นะฮะ ไม่มีนะครับก็ได้จากตรงนี้นะครับแบบฟรีๆมานะครับผมสามารถเปิดอีกได้นะเปิดอีกสักรอบแล้วกัน ปึ๊บนี่มาแล้วโอเคเรียบร้อยครับผม
This.
เสร็จนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไปดูนะครับว่าเราที่เราได้มาอยู่ไหนนะครับผม นะแล้วก็มีระบบ costume กาชาด้วยนะครับระบบนี้ก็คือแบบว่าให้เราแบบว่าไปสุ่มหากาชานะครับแค่นั้นแหละนะครับผมโอ้มีแบบอันนี้แจกด้วยเว้ย เป็นเหมือนแบบ อั่งเปาอ่ะนะครับอั่งเปาแดงนะครับเปิดได้นะครับ ตอนที่เราเข้าไปอยู่กิวนะครับผม มี quest อันนี้ด้วยนะ quest เป็น quest กิวละมั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับกดเข้ามาดูฮะขยายได้นะครับแล้วเราก็จะดูว่ามันจะแจ้งนะครับว่าเรารับของอะไรได้บ้างแล้วนะครับในนี้ฮะก็กดเข้ามารับได้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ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 นี่ฮะกดไปโอ้เยอะเว้ยอันนี้ โอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้นี่เมื่อกี้ตัวที่เราได้มานะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะนี่ตัว fairy ที่เราได้มาเห็นไหมฮะก็เยอะมากเลยนะครับนะตอนนี้นะครับ
You think I have
มันจะมีแบ่งเป็นธาตุด้วยนะเนี่ยเห็นไหมฮะตัว
most
fairy อ่ะผมว่า
beautiful.
ตัวนี้น่าจะดีนะครับ
You think I have regrets? Who do you think you're talking to?
ก็ลอง แบบ มาจัดทีมลงได้นะครับนี่ครับเอาลงไปเห็นไหมค่าพลังเพิ่มสูงขึ้นมานะครับ มีตัว assist ด้วยเหรอ นี่ครับผมใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวมันก็จะเปิดปลดล็อกอีกนะครับตามระดับเลเวลนะครับก็ตัวที่เราได้มาเนี่ยเราก็ไปทำการแบบว่า อัพเลเวลอะไรเงี้ยนะครับเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่มันจะอยู่ในนี้ฮะเห็นไหมนะครับ มันออกมา2ตัวเลยเห็นไหมฮะมีโรซ่ากับไอริสนะครับที่ออกมาแบบอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยนะครับ นะก็บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆผมเอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นอีกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ นี่อันนี้เหมือนมีแบบ เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอให้มันปลดล็อกก่อนอ๋อต้องอัปเกรดก่อนนะครับให้มันเป็นเลเวล11นะครับผมโอเคนะครับ ให้มันสู้ไปนะครับนี่ฮะ อันนี้เนี่ยตัวแบบสัตว์เลี้ยงของเรานะครับมาช่วยสู้เมื่อกี้นี้นะครับผม นี่ลองสู้กับตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหโดนแรงเหมือนนะเนี่ย ช่วยเราต่อสู้ด้วยเห็นไหมฮะ นี่ ถัดไป สู้แล้วจะได้อะไรไม่รู้นะครับอันนี้ อู้มเรียบร้อยครับเสร็จสิ้นนะผ่าน quest ไปเลย โอเคไม่ได้อะไรนะครับก็แค่ผ่าน quest เฉยๆนะครับผมเอาละก็คลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันละกันนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละสวัสดีทุกคนครับผม